เข้าบ้าน เข้าบ้านเดี๋ยวนี้ เข้าบ้าน อย่าให้เบายาก มันไปใส่แล้วบักน้อยๆเนี่ย เหนียว เป่าเสร็จแล้วมึงไปใส่อีกแล้ว ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวลูก เล่นเปียก ยายเป่าให้เสร็จเมื่อกี้ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวอยู่ใส่บลูแม่ เห็นไหมอะแม่มันหาย มันมุดอีกแล้วเนี่ยเลยแม่ใต้ต้นไม้ แม่ เห็นบ่ เกว่ามันเล่นใต้ต้นไม้อีกแล้วแม่ บ่เห็น เห็นบ่ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวเนี่ย เมื่อกี้มันแอบแต่ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวแหม่อยู่บ่เห็นบ่ อยู่แส เอาเอาอีหลี โอหาขวดซีนมึงเอ้ย เข้าไปแต่ย่ามแต่ให้กูย่างเปียกอยู่ผู้เดียว ฮะ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวลูก ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวมาเล่นน้ำไหม ข้าวเหนียวมาเล่นน้ำไหมโอ้ยข้าวเช้าอยากเล่นน้ำไหมลูกข้าวเช้าอยากเล่นน้ำมีใครอยากเล่นน้ำกับเก่งไหมลูกเอาข้าวเหนียวดีกว่าข้าวเหนียวจะเดินข้าวเหนียวไปเล่นน้ำไหมลูกข้าวเหนียวเล่นน้ำให้ยายได้อีกไหมลูกเอาไหมลูกเอาไหมลูกเอาไหมลูก เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน เอาเอาไปเล่นน้ำนะนะพ่อหนูอยากไปเล่นน้ำแห้งพ่อหนูขอเล่นน้ำน้ำเน่ โอ้ยอย่าออกมาสากสากเดี๋ยวโดนตีสากสากยายจะตีหนูลูกยายจะตียายจะตี สวยก็อยากไป ปิดเลย เนี่ยเราเอิญมาแล้วก็บ่ให้ออกไปเล่นนี่นะนี่พวกมนุษย์ใจร้ายว่าเป็นยังล่ะป้าค่ะไปนอนกันป้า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 เดี๋ยวอยากออกไปนะแม่เราอยากเล่นน้ำนะแม่ให้เดี๋ยวออกไปสาวมาเลยวินไปแล้วหน่อยเอ้ยให้พ่อดูกะสิออกไปน้ำนี่ให้ดูออกไปน้ำเลยเด้อ จะออกไปเหรอลูกเล่นน้ำฝนนะเล่นน้ำฝนไหม ใครอยากเล่นน้ำฝนอะใครอยากเล่นน้ำฝนอะใครอยากเล่นน้ำฝนเขาอยากเล่นน้ำฝนไหมลูกเขาจะเขาสวย โอ้ยไม่ได้ไม่เอาออกออกไปหน้าข้างนอกข้างนอกข้างนอกมันเปียกลูกข้างนอกข้าวสวยข้าวสวยจ๋า สวยสวยบนลงดินดอกเก่งสวยบนลงดินดอกสวยรวมมันสกปรก สวยมานี่เร็ว สวยมานี่เร็วสวยเข้าบ้านดีกว่านะสวยเข้าบ้านดีกว่ามาสวยเข้าบ้านเร็วอ่ะสวยเข้าบ้านมาเร็วสวยเข้าบ้านเร็วสวยเข้าบ้านนะ สวย สวยถ้าสวยลงดินเก่งจะตีสวยนะข้าวสวยข้าวสวยสากสากสากเอาดังออกก็ลูกพ่อจะปิดประตู สวยเข้าบ้านเร็ว สวยมากเล่นน้ำอ่ะน้อยๆสวยกับมากเล่นน้ำอ่ะแต่ว่าใหญ่มากตั้งแต่มีลูกนี่ก็ไม่ค่อยได้เล่นน้ำเลยให้สวยเล่นน้ำไม่ได้เก่ง โอ้ฟ้าเหลี่ยมฟ้าเหลี่ยม ฟ้าเหลี่ยมฟ้าเหลี่ยมฟ้าเหลี่ยม เข้าบ้านเร็วเข้าบ้าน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 ลูกเข้าบ้าน ให้เล่นน้ำแน่ ให้เล่นน้ำแน่เด้อขอเล่นน้ำไม่ได้เก่งได้ออ่อนอ่อนเด้ออ่อนเด้อให้เล่นน้ำแน่เด้อ เฮ้ยไปเร็วเข้าบ้านเร็วเข้าบ้านดีกว่า ไม่อยากเข้าบ้านเลยนะอยากเล่นน้ำมากกว่า แต่ว่าย่านถึกตีนะฉันไม่ได้รับอนุญาตให้เล่นน้ำนะ ไปเข้าบ้านไปลูกไป ไม่อยากเข้าโอ้ยนอนนะนี่นอนเลยมีปีบี สวยเข้าบ้านลูกมันเปียกตรงนี้อย่านอนตรงนี้ เข้าบ้านเนอะอึ๊บอึ๊บอึ๊บเข้าบ้านเร็วเข้าบ้านเร็วเข้าก็ได้ใจร้ายเด้อเสียใจเด้อนี่จำไว้เลย อย่าเล่นแรงนะ อย่าเล่นแรงนะ ปิดประตูแล้วปิดประตูปิดประตู โอ้ยปัญญาอ่อนหรอกกูนี่